สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำอ่าตัวนี้เลยนะคะ ISUZU MU X เนาะใครที่กำลังตามหานะคะคุณผู้ชมรถเนาะ S รถครอบครัวนะคะรถเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ MU-X ตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะอ่าสวยมากนะคะคุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า เนาะตัวนี้ขับสองนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่า ISUZU MU X หนึ่งจุดเก้า ขับสองนะตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะคะปี สองพันสิบเจ็ดนะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเดี๋ยวมาชมข้างในกันนะคะ นี่เลย นะ เซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะตัวนี้นะวิ่งมาอยู่ที่หนึ่งแสนนะคะหนึ่งพันเนาะหนึ่งแสนหนึ่งพันโลนะคะคุณผู้ชมอ่ะมีจอตัวนี้นะคะ ดี วี ดี ให้มีกล้องมองหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเนาะ นี่เลยตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ อ่า นี่ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะมีทีวีกลางให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ
เรา บี แอล วี เกินไหมคะว่า
อืม
ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ ลูกค้านะเบาะนะคะ ตัวนี้นะ
อ่า
อ่ะเกียร์ออโต้นะคะ วิ่งมาหนึ่งแสนกับหนึ่งพันกิโล
พันโลใช่ค่ะนี่เลย
นะคะหนึ่งพันโลอ่ะ
กว้างมาก
อันนี้ข้างในนี่คือแบบ
ใช่วางของก็ได้เยอะหรือว่าจะเอาเบาะขึ้น นี่ หายห่วงนะคะคุณผู้ชมไปแคมปิ้งนะ คันนี้ สวยมากสีบรอนซ์เงินนะคะปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ นี่อีกฝั่งนะคะ นี่เลย
เบาะหนังสีครีมนะคะ อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติเครดิตนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยได้ล้นเลยนะคะ สามารถนำค่าประกันกับค่าโอนนะคะ รวมเข้าไปในยอดจัดได้ นะคะ อ่า ลูกค้ามีประวัติเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะคะ สวยสภาพดีนะคะ ลูกค้านะ นะคะ รถที่ร้านเราคัดสภาพทุกคันนะคะ เน้นรถสภาพเดิมๆ อ่า เครื่องเดิมอะไรเดิมหมด
นี่เครื่องเดิมๆนะคะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้เครื่องพันเก้านะคุณผู้ชม เดิมๆเลย นี่ซื้อรถร้านเราออกรถนะคะวันออกรถมีใบคุ้มครองจากสคบให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่าเนาะสำหรับราคานะคะ MU-X เนาะตัวปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้คันนี้นะคะคุณผู้ชมคะราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชม หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะใครที่สนอกสนใจนะคะหรือว่าลูกค้าคนไหนที่มีประวัติดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้คุณผู้ชมนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าสี่ ปีเนาะคุณผู้ชมค่ะอ่ะแวะเข้ามาชมมาดูรถกันก่อนได้เนาะใครที่กำลังตามหารถ MU-X นะคะหรือว่ารถครอบครัวไปใช้เนาะนี่คันนี้สีบรอนเงินนะคะคุณผู้ชมนี่สวยมากอ่ะ สวยมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวลูกค้าต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์เนาะคุณผู้ชมไม่ใช่ปัญหาเลยต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะฝากคุณผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ